โอเคกราบสวัสดีเพื่อนๆผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกล้วยทอด Channel อยู่กับผมมิสเตอร์กล้วยอีกแล้ว แล้ววันนี้ก็มาอยู่ในเกม Pumpkin Panic เหมือนเดิมนะแต่ว่าเมื่อคลิปที่แล้วเราแบบอุตส่าห์มาไกลแล้วไงเราติดนิดเดียวติดกวางเราประมาทไปหน่อยไงคลิปที่แล้ว <laughs> เราไปกดวิ่งไปแล้วจ้าเอ๋ตัวเองเจอกวางพอดีไงเรียบร้อย เสร็จกวางเลยมึงกลายเป็นหาเล่นเดียเลยมึง โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ผมกะว่าคลิปนี้ต้องจบเว้ยผมจะเล่นให้มันจบเลยและเล่นให้เคลียร์ด้วยคือผมจะซื้อพืชทุกอย่างอัพทุกอย่างให้เต็มหมดเลยเว้ยแล้วค่อยออกเห็นปะ มันจะยากสักแค่ไหนกันเชียววะแต่จริงๆโมลาผมก็มีจำกัดนะคงจะเล่นได้ไม่ขนาดนั้นหรอก แต่ถ้าทำได้คือปิดเลยนะเดี๋ยวปิดจ็อบละ โอเคไปเล่นกันเลย เฮียอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ดีก็มีเพลง อะไรครับเนี่ย ประสาทจะแดกไอ้เหี้ย อยู่ดีก็มีเพลงดังให้กูซะงั้น ไอ้สัตว์ เอาหลอนเลย ไอ้เหี้ย เพลงแม่ง ไม่กูแตก กูแตก โอ้ยชีทันอุ้ย ไอ้เหี้ยรองเท้าช่วยชีวิตดีนะกูอัพรองเท้าไอ้เหี้ยเกือบแล้วมึง เต็มเลยปะเต็มเลยปะเต็มเลย แบบนี้ก็เต็มเลยดีกว่า นี่เลยมา ได้เวลาปลูกส้มกันละ โอ้เหี้ย มา ว่าเอาเรื่องว่ะตอนนี้ มาเว้ย เราทวงคืนจุดเดิมแล้วละเราถึงจุดเดิมแล้วเพื่อนๆด้วยพลังแห่งส้มยังไงล่ะปลูกส้มดีกว่า เรื่องส้มน่ะ นึกถึงไอ้นี่เลยมันมีตัวละครหนึ่งอะที่มันแบบ รู้เหมือนไปปั่นประสาทมันนะไอ้ตัวที่แบบไอ้เจ้าส้มอะเจ้าส้มน่ะตัวนั้นแหละที่รู้มันไปปั่นประสาทมันอะตัวนั้นแหละ นึกถึงตัวนั้นเลยอะ เวลานึกถึงส้มทีไรอะแบบเป็นอนิเมะในตำนานจริงๆนะรู้สึกชอบมากเลย เฮ้ยรวยว่ะรวย ในระหว่างที่กวางอยู่ข้างบนเราก็มาทำแปลงร่างเราวางระบบแล้ว ระวังระบบไปแล้วดีดีดีเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยระบบนี้แหละดีนะฮะเราก็ไปทำแปลงนี้ <laughs> ไงเฮีย อัจฉริยะ ส้ม ทำไมต้นส้มมันดูแปลกๆวะ มันเป็นพืชในแผ่นโอ้ยมันเดินไวจริงอะเนี่ยกูไม่ได้พูดเล่นนะเพื่อน <laughs> มันเดินไวจริงอะเนี่ย เดี๋ยวมันก้มหัวกูนึกว่าจะแปลงร่างไอ้เวนกูหลอนมาหมดแล้ว โอ้ยปลามันได้ตังค์เยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหลัก300 100 200เลยอะ200-300เลยอะ เฮียของดี สวัสดีน้องแล้วก็จะดังใช่ไหมกูรู้ เฮียจำสแกนให้กูตกใจอีกยากยาก ถ้าพี่ไม่เผลอน้องทำพี่ยากบอกเลย นี่บอกตรงๆนะตรงนี้เลย คือตอนนี้เรารอตังค์ถึง1,000อย่างเดียว เชี่ยเฮ้ยเสียว เสียวรูทวารจังเลยครับพี่น้อง เออนี่คือโตเยี่ยมโอ้โหเชี่ยโอ้โห2,000เชี่ย ส้มให้ตายเถอะราคามึงดีจังวะ <laughs> เชี่ยส้มราคาโคตรดีอ่ะ 2,000เลยอ่ะ สุดตีนจัด คือส้มแม่งราคาโคตรดี ได้เวลาปลดล็อก ซื้อเลยใกล้แล้วเราใกล้จะเอ็นเกมละอีกไม่นานเพื่อน ซื้อสิ่งนี้โอเค ไล่ไปไกลๆก่อน เฮ้ยเทียนเรามี3อันเราเตรียมพร้อมไปละ เฮ้ยว่ะเราเข้าใกล้ความฝันละ เดี๋ยวเรารอเอาเฟืองไปใส่ ไอ้น้อง ไปแล้วมั้ง ไปแล้วแหละ <laughs> ไปเถอะ ไม่ได้อย่างนั้นสิวะ มาได้เวลาลุยต่อละ มันใกล้ถึงความฝันแล้วแล้วเพื่อนๆนี่ไงตะวันโตพอดีเลย เชี่ยเอาเรื่องครับพี่น้อง บอกเลยเดี๋ยวก่อนไปกูจะปลูกทิ้งไว้ด้วย ปลูกไว้ปลูกไว้ปลูกไว้2อันโดยเวลาอันสั่นบอกเลย จังหวะนี้เกือบแล้วเชี่ยกูจะกดวิ่งอยู่แล้ว <laughs> กูละเสียวเสียวเลย เดี๋ยวรอมานี้ก่อน เพราะเราจะลงไปข้างล่างไปใส่ ตักน้ำเหรอ โอเค ชวิง อ้าว ไอ้เหี้ยแล้วกวางเดินมาพอดีไม่ได้ว่ะต้องไปละ แล้วผมไปเดินออกพอดีเมื่อกี้ ไม่เป็นไรมาปลูกแปลงนี้เลยเฮ้ยมาว่ะเราพัฒนาว่ะ เดี๋ยวเราจะปลูกไอ้นี่สองอันบนทิ้งไว้ให้โตเลยทานตะวันกับกะหล่ำตามแผนเรา พอมันโตเต็มที่เราจะไม่เก็บนะ เราจะปลูกไอ้นี่ต่อ เรา เอ้ยเหี้ยลิ้นไก่สั้นหรือไงไอ้เวน เราจะปลูกแค่ส้มกับอันสุดท้ายพอมันได้เงินดีไม่ใช่แล้วหรอก ส่วนที่เหลือเราจะปลูกทิ้งไว้เฉยแล้วก็เลี้ยงให้มันโตแล้วก็จะปล่อยมันไปเลยเป็นไงโคตรโคตรโคตรสิ้นเปลืองโคตรได้ประโยชน์กูบอก <laughs> ทำไปทำไมอ่ะ อ๋อกูมีสองอันแล้ว กูทำไปทำไมวะเพื่อน บอกกูทีดิ <laughs> บอกบาสทีได้ไหมว่าบาสทำไปทำไมมาแล้วมาแล้ว มันมาแล้ว
Hello there.
เฮ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยตกใจ คุย มึงนี่มันเหี้ยจริงๆชอบมาให้กูตกใจอยู่เรื่อยเลยเชีย ว่าควรต้องทำตอนเช้าเลยเว้ยใส่เนี่ย เราสละเวลามาหน่อยมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าทำตอนนี้เราไม่รู้ไงว่ากวางมันเดินมาตรงไหนอะ เชี่ย เราจุกได้เพราะว่ามันระยะมันแคบมาก ที่ผมรู้คือเราสามารถจุกตรงนี้ได้ <laughs> เย้โอ้โตมาแล้วสวยเลยเดี๋ยวเราตอนนี้ เสร็จแล้วเราเช้าเราไปใส่เฟืองโอ้เช้าพอดีเลย มันคือต้นองุ่นใช่ป่ะเดี๋ยวต้องไปอ่านเราไม่ได้อ่านเมล็ดละ แล้วก็ไอ้พวกนี้มันช่วยเราได้ดีเลยนะกิ่งไม้นะเก็บไว้ขายไม่เก็บนะเราจะเลี้ยงเอาไว้ เราเล่นแบบเคลียร์แบบเคลียร์จริงๆอ่ะ 2,000 แล้ว 2,000 แล้วน้อง ไม่มีอะไรผิดพลาด ต้องไม่มีอะไรผิดพลาดทั้งนั้น เดี๋ยวจะเลี้ยงตรงกลางด้วยนะรอมันโตก่อน วิ่งเลยน่าจะได้สักเฟืองหนึ่ง โอ้ยกวางอยู่เดินอย่างนี้พี่ชอบ สองเฟืองรวดไปเลย ก็ไม่เท่าไรนี่ว่าเกมนี้ไอ้เถอะนึกว่าจะแน่ ดูพี่เล่นไอ้น้องดูพี่เล่นนี่ เถอะ เก็บเลยรับรองรอบนี้ผ่าน ยังไม่พอเราต้องปลูกอีก <laughs> กูบอกนายกูเล่นแบบเคลียร์เดี๋ยวตรงกลางให้โตเลย เชี่ย จะไม่มาหรอกมั้ง หมอจะไม่มีอะไรผิดพลาดแบบมาก่อนเสียงเพลงเงี้ย มาก่อนเพลงจบเงี้ย ไม่เอานะแบบนั้นไม่เอา สวัสดีน้อง <laughs> สวัสดีน้อง โอเค ครบ สองอันเดี๋ยวเหลืออย่างเดียว เอาไปใส่ น่าจะไม่มาละ
ใจ ตัวเอง
เฮ้ย สัตว์ แม่งดีเลยไอ้เหี้ยจุ๊บแม่งมีดีเลยด้วยเหรอ เหี้ยจริงๆ ไล่กวางก่อน เหี้ยจริงๆ วิ่งไปทางขวาใช่ไหมสัตว์ แล้วกูจะไปทางขวาไงประเด็นนะไม่เป็นไรกูมาปลูกอันนี้ก่อน <laughs> มันเหลือสองเมล็ดมันเหลือไว้ทำไมโอ้สวยเลยเกิดข้างบนพี่ชอบเลยเงี้ย งั้นพี่ขออนุญาต ใส่เฟือง อันแรกก่อน จืด เบาดับนะครับเรือผมว่าเครื่องยนต์เบาดับนะครับ นี่ไงเราพังไปหนึ่งทีป่ะเดี๋ยวอันสุดท้าย ใส่แล้วมันต้องสตาร์ทไหมกูถามจริง ถ้าต้องสตาร์ทด้วยนี่จะเป็นอะไรที่เหี้ยส้นตีนมากเลยนะ โอเค ได้เวลาเลี้ยงไอ้หมอนี่แล้วเราอยากจะรู้ว่ามันได้สักเท่ามันจะได้สักเท่าไหร่จันเชียว คือเราผ่านแล้วล่ะแต่ขอเก็บผลผลิตจากไอ้นี่สักชิ้นหนึ่ง แล้วก็ทำให้มันโตแล้วค่อยออก <laughs> เป็นไงบอกแล้วผ่านดีๆไม่ชอบ ชอบไงอะไรที่มันยากๆเนี่ยชอบนักแลล่ะ โอเค ล่อกวางก่อน เติมน้ำ รดน้ำส้มต่อ มันคือส้มจริงๆใช่ไหม มันไม่เหมือนส้มอ่ะมันเหมือนแก้วมังกรเว้ย เฮ้ยถ้าระยะนี้เราจุกได้ว่าไม่น่าได้กูดูทรงแล้ว อีกวางเร็วหลังเลยอีเปน่า อย่านะเปน่าไม่ใช่เลยแบบเปลี่ยน skin แล้วนี่หว่า remodel แล้วนี่เปน่า <laughs> ไม่ใช่เปต้าไม่ได้เปน่าอีกต่อไปเร็ว ไปเล่นแบบเคลียร์ไอ้น้อง อะไรยากๆนะพี่ชอบนักแร่ละ ง่ายๆไม่ยากๆชอบ <laughs> เนี่ยไอ้ที่ตกปลานี่มันดีนะตังมันได้เยอะดีอะ โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วเอ้ยไม่ได้ไม่ได้จะประมาทบาสจะประมาทบาสห้ามประมาทประมาทคือจบ ประมาทคือมึงตุยแล้วนะบาสนะ อย่าประมาทจอ โอ้โหไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วใช่ไหม <laughs> ใช่ไหมเพื่อนๆมันจะไม่มีอะไรมาเซอร์ไพรส์เราอีกแล้วใช่ไหม โอ้หวัดดีเป็นหน้าคุง ที่จะเซ็ตหย่อพี่เหรอน้องจะเบาได้เบา โอเคตอนนี้ต้นส้มเราโตละ อันนี้โตยังอ่ะเก็บได้ยังเก็บได้แล้วโอ้อ๋อมันเก็บได้หลายรอบมันเก็บแล้วมันรดน้ำต้นไม้ได้เลย เชี่ยแล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่แรกไอสัตว์กูจะได้เอามึงคนเดียว โอเคเดี๋ยวเราลองมาโตอีกที เพื่อความคลีนเพื่อความเคลียร์เราชอบเล่นอะไรแบบเคลียร์น้องนะ มาจากทางไหนเอ่ย ข้าบ้าน <laughs> ข้าบ้าน Come on รวยจัดอะบอกเลยแม็กทุกอย่างยกเว้นเมล็ด ไป ดีมากอยู่แถวนั้นแหละ ฉันไม่ต้องการแกมันเป็นตัวถ่วง อีเปน่า มีแกไปอ่ะ ทีมก็ไม่เจริญอุ้ยได้แล้วเราทำได้แล้วโตหมดแล้วดูเพื่อนๆดูผลงานครับดูครับนี่โตหมดแล้วเคลียร์นะเคลียร์นะจบนะเกมนี้สำหรับเกมนี้พอแล้วนะ <laughs> ไปได้เวลาสตาร์ทเรือเร็ว ก่อนไปขอเก็บปลาเขาหน่อย <laughs> ไปซะได้เวลาจากลากันแล้วเกาะแสนสนุก ผมไม่ต้องสตาร์ทเรืออีกรอบใช่ไหม เสียง เครื่องยนต์นี่มันแบบสบายหูดีจังเลย ได้เวลาจากลาเร็ว โอเคลียร์ complete โบในที่สุดเราก็เล่นเกมส้นตีนนี่จบแล้วที <laughs> เยี่ยมเป็นการเคลียร์ที่สมบูรณ์แบบมาก บอกเลย ถ้าจะให้สมบูรณ์แบบกว่านี้คือกูก็คงต้องไล่เก็บกิ่งไม้กับพวกหญ้าตามพื้นที่กามาวางให้หมดอ่ะ <laughs> คงไม่มีใครเคลียร์ไปกว่านี้แล้วนะ clean กิน clean นะ เป็นไงครับผมเพื่อนๆชอบกันไหมครับระหว่างในการเล่นเคลียร์ในครั้งนี้นะโตทุกพืชพันธุ์ทั้งกะหล่ำทั้งแบบส้ม <laughs> ทั้งมันองุ่นหรือเปล่าไม่รู้คือองุ่นหรือเปล่าไม่รู้แต่กูองุ่นไว้ก่อนละ ทั้งส้ม <laughs> ทั้งองุ่นทั้งกะหล่ำทานตะวันแถมบลูเบอรี่กูเรียกบลูเบอรี่แล้วกันไม่ตรงกลางโตมาแล้วไง แล้วถ้าจะกินวันนี้คือมึงต้องเก็บกิ่งไม้กับหญ้าแล้วด้วยนะกูบอกก่อน <laughs> โอเคถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายลากันไปก่อนนะครับผม บ๊ายบายเอาอย่างคลิปหน้าครับ ไปละ